กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ 4 วันที่ 5 68 ตอนที่ 1 บัดนี้ วันที่ 5 พฤษภา 68 ครั้งที่ 4 ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ ฉันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, กราบ บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suriyaparinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์คาถา Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติระณ ตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธานัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิติ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวาหังสัมมาสโมสริตวัตถุสุเถสภูตัง อันโยยายยุตตะคุณะโยคะวะสัพปวัตตัง อัสสะสุมิตะยัมอิปิเต ตะเทวยถาติทันเต เก เอกังวินาตทิตะเลสมะสัพพะเวนะโลเกกทาจิ จะจิเล นะจะปาตุปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอาติ ทุทะทัสทัง วิญญู หิปันติตะชะเนหิวิ วัจยะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะกันจุปะรัพพะนิยัง เกสัจจิสุทัสสวิธิตังคุณะ กายตายังนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตปิ สมุปัสสะตัง มะ นะสิสุทธปัสสาทฐานัง ปุญญตติกานะมะสุมุตตมะ ปุณณภูมังทุกขาปมุจจนังมุขาสรนังค ตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชะ เนยังนิพพานะสัจจวิยาปะนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัตถะกุสะ เลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจะปิสรนังขมะนียะเมวะตัสสมาหิ ตังติรัตนังสรนังคะ ตัมหะ รัตติ นะทิวังคณเนสุนะมัสสมานะปูเชมะจาปิสัจนังสุปะสันนาจิตตาคถานุปาริจาริยาสถาตาจะปุญเยนะ ตัตตถะสุกะเตนะสุขีภะเวมุเตชะนะสัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโตโลกุตราภิสยโม นิยโตสุโภชมังตัสโสปะนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัต เยปะริจิโต สุปสาทกาโล บทที่ 8 นมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปะถาวินิโมจะยันโต ปะเปสิ เขมังชะนะตัง วิเนยะ พุทธัง วะรันตัง ศิรสา นามามิ โกสัสสะ นานัญจะ วินายะกัจจะ ตัตเตชะสา เตชยสิทธิโหตุ สัพพตารายาจะวินาสเมตุ ธัมโมทะโย ทะโชโยวิยะตัสสะวัสสุทัสเสสิโกกัสสะวิสุทธิมะขังนิยานิโกธัมมะทะระสะ สัตวะหิโน ติกโล สุนีสุจินะโน ธัมมังวรันตัง ศิรสานามามิโมหัปปะทารัง อุปสันตถาหัง ตัตเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ รัตธัมมเสนาสุขตานุโขโยโลกันตปาปูปะกิเลส เตเชตาสันโตทยังสันนิโยยโกจะ สกตะสวกาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิตติง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพตารยาจะวินาสเมตุ บทที่ 9 บทสวดนะโมกาคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวกา สวกขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธัสสะสีละทิตะติโนนะโมโอมาตายารัต ทัสสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยยสาปินะโมกาลปะภาวะเนวิคัจฉตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตติโหตุ สัพพทานะโมกาลัสสะเตชะนะวิ ทิมหิโหมิเตชวา